ผมสวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ ก็วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องผมนะครับ วันนี้อยากจะลองทำคลิปสั้นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะสั้นได้แค่ไหน เพราะปกติก็ยาวอ่ะเริ่มพูดยาวอีกแล้วนะครับอ่ะวันนี้อยากจะทำคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับทริคเรื่องการเลือกซื้อน้ำหอมแบบแบ่งขายนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าเราสามารถเลือกแบบไหน หนึ่งเลยสิ่งที่เราต้องรู้กันเมื่อเราเริ่มเข้าวงการน้ำหอมใหม่ๆ หรือว่า จะเข้าวงการน้ำหอมนะครับ คือน้ำหอมเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นปัจเจกมากๆ เป็นสิ่งที่ว่าเราจะรู้สึกชอบไม่ชอบเนี่ยมันต้องตัวเราเองล้วนๆนะครับ น้ำหอมบางทีเนี่ย นักรีวิวระดับประเทศหรือระดับโลกเนี่ย ก็บางทีรีวิวไม่ตรงใจเรานะครับ จะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยคำพูดโดยเฉพาะในแอปตอตอเนี่ยนะครับ นักรีวิวหลายๆคนเนี่ยแทบจะไม่มีความรู้เรื่องน้ำหอมเลย คำพูดที่เขามักจะใช้คือลูกคุณ ผู้ดีซักผ้าตลอดตัวหอมอาบน้ำ10รอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งคำพวกเนี้ยบางทีเนี่ยเขาพูดตามๆกัน แต่ว่าเขาไม่ได้มีความรู้หรือว่าการรีวิวของเขาไม่ตรงใจกับเรา ฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำก็ต่อ เมื่อเราเริ่มเข้าวงการก็คือเราต้อง ลองซื้อน้ำหอมแบ่งขายมา ฉะนั้นนะครับจากที่เห็นเนี่ยนะครับ ในวงการเราเนี่ยน้ำหอมแบ่งขายเนี่ยจะมีแบ่งด้วยกัน หลักๆเลยคือ3อย่างคือแบ่งขนาด 2 ml นะครับ 2 ml นะครับหรือว่าบางทีบางร้านก็มีแบ่งอะไรแบ่งขนาด2 ml แล้วก็มา 5 ml นะครับ 5 ml แล้วก็มา 10 ml ครับขวด 5 ml ผมไม่มีนะครับผมณตอนนี้ไม่มีนะแล้วก็บางร้าน ถ้าเป็นร้านใหญ่หน่อยบางทีเขามีแบ่งถึงขนาด 30 ml เลยทีนี้เราจะเลือกยังไงนะครับทำไมต้อง2ทำไมต้อง5หรือว่าทำไมต้อง10หรือว่าทำไม30นะครับก่อนอื่นเลย 2 ml เนี่ยนะครับ เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่ต้องการอยากจะรู้ว่าน้ำหอมตัวนั้นเนี่ยกลิ่นมันเป็นแบบไหนเฉยๆนะครับน้ำหอมเราซื้อมา 2 ml เนี่ยเราไม่สามารถฉีดเล่นได้หลายครั้งนะครับเราแค่ว่ามาฉีดแล้วก็ลองดูว่าเราชอบกลิ่นไหมนะครับถ้าเกิดคุณต้องการรู้แค่นี้ก็ซื้อแค่ 2 ml พอนะครับแต่ถัดมาถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าอ่ะเราชอบกลิ่นไหมกลิ่นเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าลองใช้ทั้งวันแล้วนะครับวัน2วันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอยากรู้ว่าความคงทนนะครับ การกระจายตัวเนี่ยมันเป็นอย่างไร ก็ให้ลองซื้อ 5 ml มานะครับ 5 ml เนี่ยเราจะฉีดทดลองได้ว่ากลิ่นตัวนี้มันทนแค่ไหนเราใช้ไปข้างนอกแล้วเนี่ยมันติดทนไหมหรือว่าเราชอบไหมเวลาใช้ทั้งวันนะครับให้ซื้อ 5 ml ส่วน 10 ml ล่ะ 10 ml เนี่ยก็คือ 1 เราจะได้ทดลองว่าเราชอบกลิ่นไหม 2 จะได้ทดลองว่ากลิ่นตัวนั้นนะมันทนแค่ไหน และ 3 10 ml เนี่ยจะเป็นขนาดที่ว่าเราลองใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เราลองได้ว่าอาทิตย์หนึ่งเราใช้ไปแล้วเนี่ยเราเบื่อหรือเปล่านะครับ ถ้าอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เราใช้ไปแล้วเนี่ยเราไม่เบื่อ นั่นแปลว่าเราสามารถอัพไปเป็นขวดใหญ่ได้หลังจาก 10 ml นะครับนะ แต่ว่านะครับบางร้านให้ถึงขนาดอะไร 30 ml เลย อันนี้ก็ผมคิดว่าบางทีไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเราชอบไปแล้วก็ไปขวดใหญ่เลยนะครับ หลังจาก 10 ml เนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรที่จะอะไรไปขวดใหญ่เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มารับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์นะครับ ร้านแบ่งน้ำหอมแบ่งขายที่ไว้ใจได้ที่ผมซื้อประจำไว้ในข้างล่างด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปผมขอบคุณมากครับ